อ่ะ อี พี ที่สี่เนาะก็มาดูแต้มรวมสองตัวบนนะสำหรับวันนี้ก็ปล่อยสองคลิปเลยเนาะ รอบที่แล้วแต้มรวมสองตัวบนนี่หลุดนะครับเข้าแต้มเจ็ดนะ เออเข้าแต้มเจ็ด เอาห้า หก เจ็ดมาจับ หลุดนะครับเข้าแต้มเจ็ดก็คือเข้าสูตรนี้สูตรเดียวรอบนี้มันจะชนมาไหมนะครับ รอบที่แล้วเข้าแค่สูตรเดียว อ่าสูตรนี้ นะครับสำหรับแต้มรวมสองตัวบน หลุดไปหนึ่งสูตร ตัวชนไม่มานะครับ รอบนี้ลองดูว่าจะมาให้หรือเปล่านะครับ จะมาให้หรือเปล่าสำหรับแต้มรวมสองตัวบน มาดูสูตรแรกเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งใช้หลัก หมื่นบวกหลักพันแล้วบวก หน่วยบนนะครับ ห้าบวกเก้า เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับสูตรแรก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ สามนะครับ สูตรที่สอง ใช้นี่ครับบวกเก้าคงที่นะครับ สามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยนะบวกเก้าคงที่ นี่ทอหนึ่งนะครับ บวกเก้า เก้า สอง สิบแปด เนาะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่นะครับ ทีนี้มาดูตัวชนนะสองสูตรนี้ก็ชนกันที่ตัวไหน ชนกันที่หก หกตัวเนาะ ก็จะมีแปด มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแต้มไหนจะมาเนาะ แต้มแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามทีนี้เอาตัวเด่นนะถ้าเอาตัวเด่น เฉพาะเลขเด่นเลขหก นะไม่เอาห้ากับเจ็ด เออถ้าเอาหกตัวที่ชน ห้ากับเจ็ดเอาไว้ทีหลังเอาหกมาชน จับสองตัวบนรอบนี้จากแต้มรวมนะครับ หกตัวแรกเลยหกอะไรได้แปด ก็จะมี หกสอง หกสามได้เก้าหกอะไรได้ศูนย์หกสี่ หกอะไรได้หนึ่งหกห้า หกอะไรได้สองหกหก หกอะไรได้ สามหกเจ็ด นะหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด เอออันนี้เอาเฉพาะหกเท่าห้านี่ห้าอะไรได้แปดก็จะเป็นห้าสาม ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดถึงประมาณนั้นแต่ถ้าเอาเจ็ดอีกตัวหนึ่งเจ็ดอะไรได้แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหก นะครับอันนี้เอาเฉพาะหกตัวเด่น เนาะ เด่นหก หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด แล้วหกตัวไหนมันจะเด่นนะครับ กลับไปดู อี พี ที่สาม กลับไปดู อี พี ที่สาม อี พี ที่สามผมมีอะไร มีหกเจ็ดหกศูนย์หกสามเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามสองเจ็ดสองศูนย์สองสามห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าสามแต่ถ้าเอาสูตรเนี้ย ห้าเจ็ดแต้มอะไรแต้มสองได้ไหม ได้ ห้าศูนย์แต้มห้าไม่ได้ห้าสามแต้มแปดได้ ก็จะเป็นห้าเจ็ด ห้าสามได้ ถ้าสองอ่ะ แต้มเก้า แต้มสองแต้มสาม ได้อยู่สองนี่ได้หมด เก้าเหรอแต้มหกไม่มี เก้าศูนย์มี เก้า เนี่ยแต้มสองได้อยู่นะนี่คือเก้า เก้าจะได้แค่สองชุด แต่ถ้าเลขสองได้หมด เลขห้ามีได้ก็คือห้าเจ็ดห้าสามนะครับแต่ถ้าหกล่ะ หกเจ็ดหกสามนะทีนี้มันก็มาเด่นที่หกสามเนาะ หกเจ็ดหกศูนย์หกสามหกศูนย์ไม่มีนะ แต่ก็ผมก็มองดูกลัวศูนย์มานะดับไม่อยู่หรือเปล่าแต่ถ้าหกสาม สามจะมาอีกว่า หกสามกับหกเจ็ดนะชนกับ ตัวเด่นสูตร สูตรนี้นะครับตัวเด่นสูตรนี้ก็จะมีหกเจ็ดหกศูนย์หกสามอ่ะเหลือสองชุดเด่น จากหกเจ็ดหกศูนย์หกสาม แต่ก็อาจจะให้กันนะรอบนี้ผมอาจจะจับกันไว้หน่อยนะเพราะตัวเลขอาจจะน้อยนะถ้าชนหกตัวเดียว จากสูตรนี้ก็จะมีหกสามที่เด่นแล้วก็หกเจ็ดที่เด่นนะครับ สองชุดเด่นนะ หกสามหกเจ็ดสองชุดนะครับ ถ้าแต้มหกอ่าถ้าเลขเด่นหกผมมาเนาะ จากหกเจ็ดหกศูนย์หกสามเหลือหกเจ็ดกับหกสามหกศูนย์เป็นตัวรองลงไปเนาะเด่นที่หกสามหกเจ็ดอันนี้สองชุดแล้วนะ <laughs> ใครเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็จะเหลือสองชุดแล้วนะสามหก เจ็ดหกหรือเปล่าหลักสิบเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง นะเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงว่าจะเป็น เลขหกจะอยู่ที่หลัก อาจน่าจะมาที่หลัก มีสิทธิ์มาที่ หลักหน่วยนะครับ ถ้าเน้นหกนะ ผมให้หกหลักหน่วย เออผมให้เน้นหน่วย ว่า สูตรหลักสิบมันมี สูตรหลักสิบรอบนี้มันมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมันก็จะชนที่ศูนย์อยู่จากสูตร สูตรนี้มันก็มีหลักสิบที่ศูนย์หลักเลขสามจะอยู่ที่หลักสิบ เลขเจ็ดเลขเจ็ดไม่ติดสิบแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะมาคู่ได้ นะรอบนี้ อาจจะเป็นสามหกหรือเปล่า เจ็ดหกหรือเปล่า นะหก เน้นหน่วยก็แล้วกัน เนาะผมให้เน้นที่หลักหน่วยก็แล้วกันนะครับ เอ่อน่าจะมานะมันมันอยู่ที่หลักสิบรอบนี้ห้าหกเจ็ดมันอยู่ที่หลักสิบ ห้าหกเจ็ด ผมให้เน้นตัว x หกก็แล้วกัน นะครับ เน้นหน่วยลองสิบก็แล้วกันนะครับ ก็ให้เน้นไปที่หน่วย ถ้าเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับผมให้เน้นที่หน่วยบนเลขหก อืมเพราะสูตรหลักสิบมันไม่มีเลขหกไม่มีเลขห้าเลขเจ็ดถ้าสามตัวนี้มาน่าจะมาที่หลักหน่วยนะครับ ห้าเพราะฉะนั้นเวลาจับก็จะเป็น นะจากตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดหก ศูนย์หก แล้วก็ สามหกเนาะ จับแบบนี้นะครับเจ็ดหกศูนย์หกสามหก ทีนี้เมื่อมันเหลือสองชุดนี้ ก็อาจจะเป็น เด่นนะเด่นชนกับตรงนี้ก็จะเด่น สามหกกับ เจ็ดหกสองชุดนะครับ มันก็จะเด่นจากตรงนี้ก็เลือกจากที่มันชนนี่แหละหกเจ็ดหกศูนย์แต่หกศูนย์ก็ให้ลองไปนะ นะจากตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าศูนย์หกอาจจะมานะครับ เด่นสามชุด อันนี้ก็เด่นสามชุด อ่ะ สามชุดเด่น เจ็ดหกศูนย์หกสามหกนะครับผมให้เน้นหน่วยกันแล้วกันนะครับ เจ็ดหกศูนย์หกสามหก อันนี้ก็ให้เน้นหน่วยบนถ้าใครชอบห้า ชอบเจ็ด อืม อาจจะมาเน้นตัวเดียวคือเลขหกนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลขหกผมชอบเลขหกรอบนี้ ก็ เลขหก เน้นหน่วยก็แล้วกันนะครับ ให้เน้นหน่วย ก็จะเป็นสามหกนะถ้าใครเลือกซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้หรือชอบศูนย์หกจะเอาไปก็ได้นะครับ นะตอนนี้มันก็จะเด่นอยู่สามชุด สามหก แล้วก็เจ็ดหกก็จะลองที่ อันนี้จับจากแต้มนะ ถ้าแต้มหลุดอ่ะรอบที่แล้วมันลงแต้มหนึ่งนะหกหนึ่ง แต่สูตรหนึ่งผมไม่มีเนาะรอบนี้ก็ นี่ ศูนย์นะมีอาจจะกันไว้หน่อยก็ได้มั้ง อ่ะก็จะเด่นอยู่สองชุดสามหกเจ็ดหก จาก ที่จับชน กับสูตร อี พี ที่สามเนาะ อี พี ที่สามผมได้หกเจ็ดหกศูนย์หกสามอ่ะ อันนี้ก็ให้รองไปเด่นสามชุดเจ็ดหกศูนย์หกสามหก ก็จะเหลือเด่นอยู่สามหกกับเจ็ดหกสามอาจจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ยเออไม่แน่นะครับสามนี่มาดีนะ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็จะเป็นเลขพี่น้องสามหกเจ็ดหก รองศูนย์หกในแต้มรวมไม่มีศูนย์หกนะแต่ก็อาจจะผมก็อาจจะให้ลองไว้หน่อยนะครับ นะใครจับศูนย์หกไว้หน่อยก็ได้จากสามชุดนี้โอเคทีนี้เหลือสองชุดเด่นสามหกเจ็ดหกสำหรับบนนะครับรอบนี้ สามตัวบนรอบนี้ก็อาจจะอยู่ที่เลขหกนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกเน้นหกแล้วกันนะครับ เด่นสองชุดเป็นหลักนะครับ รองศูนย์หกแต้มรวมอาจจะไม่มีก็ผมกลัวหลุดอีก ก็อาจจะให้ลองที่ศูนย์หกก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่ชน จากตรงนี้นะครับไม่ชนจากตรงนี้คิดว่ามันจะหลุด จะไปจับจากแต้มรวมหกสอง หกสี่ หกห้า หกหกไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าคิดว่าสูตรนี้คือไม่ชนผมเทียบให้ดูแล้วตั้งแต่ อี พี ที่สามนะครับว่าถ้าไม่ไม่ชนก็คือจับคู่ได้เลยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สามหกเจ็ดหก สองชุดเท่านั้น สำหรับ สองตัวบนรอบนี้นะครับประมาณนี้ไว้ก่อน โอเค แต่สามชุดเนี่ยใครจะกันศูนย์หกไว้หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันผมก็มองว่ากลัวแต้มหลุดนะครับกลัวแต้มหลุด ผมจะให้ลองเด่นสามหกเจ็ดหก ก็ให้ลองศูนย์หกไว้หน่อยก็ได้นะครับ ยึดแต้มรวมมากก็ไม่ดีนะครับกลัวหลุด ก็ให้ลองที่ศูนย์หกก็แล้วกันนะครับ จากตรงนี้สามชุด แล้วก็ให้ลองไปที่ศูนย์หกเด่นตรงนี้สามหก เจ็ดหก สองชุด นะครับจากตัวที่ชนจากแต้ม แล้วก็ให้ลองกันไว้แล้วก็มันติดดับด้วยกลัวดับไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ให้ลองไว้ก็น้อยนะครับสำหรับถ้าเราถ้าหกผมมานะมันก็จะได้เล็กน้อยลงก็ให้กันก็ไม่เป็นไรนะเน้นตัวเดียวอาจจะไม่มาแล้วก็ไปเน้นซื้อลอตเตอรี่ไอ้ตัวเดียวตัวที่มันชนก็แล้วกันนะครับคิดว่า ตัวชนจะมาก็จับ จาก ตัวชนนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ไปลองตัวอื่นไว้เพื่อ เพื่อมาตัวรองด้วยอ่ะโอเค อี พี ที่สี่วันนี้ปล่อยสองตัวบนแบบกระหน่ำเลยนะครับผม โชคดีทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับใครที่อยากสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สมัครสมาชิกรายเดือน นะก็ชำระเองที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ขั้นต่ำห้าสิบขั้นที่สองร้อยหนึ่งมั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจะน่ากำหนดแค่ร้อยหนึ่ง ขั้นที่สาม สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมโชคดีนะครับสวัสดีครับ